สวัสดีค่ะ นี่นะคะจะมารีวิวอุปกรณ์การเลี้ยงกระต่ายทั้งหมดที่มีเลยนะคะ อย่างแรกเลยที่จำเป็นนะคะ เป็นวิตามินน้องกระต่าย เป็นวิตามิน เป็นมันดิวิตามินนะคะ มันดิ นี่มันดิวิตามินนะคะ ใครๆเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรพวกนี้ก็ต้องมีได้นะคะ เพราะว่ามันจำเป็นนะ นี่ขวดเล็กแค่นี้เองนะคะ นี่เท่านี้เอง เล็กมาก นี่ ค่ะ นี่อย่างต่อไปจะเป็นนี่เลยนะคะ ในนี้นะคะจะมีอาหารเม็ดกับหญ้าแห้ง อาหารเม็ดนี่เป็นรสผักและธัญพืชนะคะ เราไปซื้อมาใหม่ แล้วก็เป็นขวดน้ำอันใหม่นี่ที่ผสมวิตามินแล้ว เดี๋ยวให้ดูนี่ น้ำสีชมพูผสมวิตามินนะคะ หลอดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีที่แขวนพร้อมเลยนะคะ จะมีหญ้าขนแล้วก็กระดาษหนังสือพิมพ์ ในนี้มีข้าวโพดอ่อนด้วยนะคะ นี่ สังเกตดีๆจะเห็นนะคะ มันถูกกลบไว้ด้วยอาหารเม็ดกับหญ้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดู สิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้นะคะ จะเป็นกรงแล้วก็ตัวกระต่าย2ตัวนะคะของเรา ใครจะเลี้ยง 2-3 ตัว 1 ตัวก็แล้วแต่คนนะคะ แต่เราเลี้ยงแค่2ตัวนะคะ เราเลี้ยงแค่2ตัวนะคะ เพราะว่าแค่2ตัวมันก็นี่ มึนแล้วค่ะ เพราะว่า มันซนนะคะ มันซน นี่คืออื้อของน้องกระต่ายของเรา เป็นก้อนๆเล็กๆนะคะ เป็นก้อนเล็กๆนะ นี่ นะคะ นี่อาหารเม็ดรสใหม่เหมือนกัน แล้วก็หญ้าแห้ง ขวดน้ำอันเก่า อันนี้เราซื้อห้องน้ำมาใหม่นะคะ ห้องน้ำน้องกระต่าย ค่ะนะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวกระต่ายกันเลย มันอยู่ตรงรถหนุนใต้โต๊ะนะคะ เดี๋ยว หาก่อนนี่ไง อยู่นี่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะ อีกตัวหนึ่งตรงนู้น เราจะบอกชื่อนะคะ ชื่ออันนี้คือเราจะไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นชื่อที่น่ารักมากเลย ไม่รู้ว่าใครจะน่ารักเหมือนเราหรือเปล่า แต่เราคิดว่ามันน่ารักมากเลยชื่อนี้นะคะ ชื่อนี้ไอตัวนี้นะคะ ชื่อว่า ตัวนี้นะคะ ชื่อข้าวทิพย์ ส่วนตัวสีขาวนะคะ ชื่อว่าข้าวปุ้น เดี๋ยวค่อยไปดูข้าวปุ้นอีกทีนึงนะคะ มาดูข้าวทิพย์กันก่อน ข้าวทิพย์ ข้าวทิพย์คะ โอ้ย ข้าวทิพย์เป็นเพศเมียนะคะ ข้าวทิพย์เป็นเพศเมีย ข้าวปุ้นก็เป็นเพศเมีย เป็นเพศเมียทั้งคู่เลยนะคะ ตอนแรกพ่อค้าเขารีบก็เลยบอกว่าเป็นเพศผู้ แต่ไปถามอีกทีนึงเป็นเพศเมียนะคะ เพราะว่าพ่อค้าเขารีบ ก็เลยแบบ ดูผิดไปหน่อยนะคะ ไอ้ตรงนี้ขนคือมันเปียกนะ เราหวีขนให้มันไป เดี๋ยวก็แห้งนะคะข้าวปุ้น เอ้ยข้าวทิพย์ไม่เอาสิ ข้าวทิพย์มีสีขาวตรงคอกับจมูกแล้วก็ข้างบนนี่ด้วยข้าวทิพย์ไปไหน นี่นะคะข้าวทิพย์เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนี่นะคะข้าวทิพย์เอา ข้าวทิพย์ ข้าวทิพย์นิ่งๆนี่อันนี้นะคะเป็นเพศเมีย นี่คือไม่ได้ทะลึ่งนะคะเพราะเราจะอัดคลิปตามแบบที่เราคิดเอาไว้นะคะใครจะหาว่าถ้าเกิดว่าใครถ้าเกิดใครดูแล้วไม่พอใจที่ให้ดูเพศของมันนะคะก็ไม่ต้องดูนะคะจบปะ นะคะ ก็มาดูน้องข้าวปุ้นกันเลยเพราะว่านิสัยเราก็เป็นแบบนี้นะคะก็บอกแล้วนะคะถ้าเกิดว่าชื่อ Phungwit Tiukrua ก็คือชื่อพ่อของเรานะคะแต่ว่า เราใช้โทรศัพท์ของพ่อเราอัดคลิปนะคะห้ามถามอีกนะว่าเราใช้โทรศัพท์ของใครแล้วก็เราเป็นผู้ชายเหรอถึงชื่อว่า Phungwit Tiukrua นะคะตามจริงแล้วเราชื่อพัชรพรติ้วเครือนะคะแต่เราไม่ได้อัดคลิปด้วยเครื่องเราเราอัดคลิปด้วยเครื่องของพ่อนะคะไอตัวนี้เป็นตาสีแดงนะชื่อว่าข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนะคะไม่รู้ว่าเราคิดได้ยังไงนะข้าวปุ้นเนี่ย หรือเราคิดตามภาษาเด็กของเราเองนะคะข้าวปุ้นจะไปไหนข้าวปุ้นมานี่ ข้าวปุ้นไม่ไปลูกข้าวปุ้น ตามจริงแล้วนะคะมันชื่อน้ำตาลแต่ว่าเราเปลี่ยนชื่อข้าวปุ้นนะ นี่ข้าวปุ้นโอ้ย ข้าวปุ้นก็เป็นเพศเมียเห็นไหม ไอตัวนี้ตัวสีขาวน่ารักนะ ตอนนั้นที่เราไปซื้อห้องน้ำกระต่ายนะคะเราไปเจอกระต่ายตัวสีน้ำตาลกับตัวสีเทาแต่เราว่าตัวสีน้ำตาลน่าจะเป็นเพศผู้นะคะโอ้ตามันส่องประกายเลยเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม น่ารักออก อยู่ในกล้องนะคะอาจจะไม่ค่อยสวยแต่ว่า ของไอตัวจริงๆอ่ะตัวจริงๆอ่ะโคตรน่ารักเลย ตัวจริงๆอ่ะตาสวยโคตรเลยนะคะ มองในกล้องอาจจะไม่ค่อยสวยอาจจะดูน่ากลัวไปหน่อยแต่ดูของจริงนะคะน่ารักมากเลยใครเห็นก็ต้องชอบนะคะ ไอ้น้องข้าวปุ้นกับข้าวทิพย์เนี่ยเราเป็นคนเลือกเองนะคะ ข้าวทิพย์เอ้ยข้าวปุ้นนะคะมีนิสัยขี้ซน แล้วก็มีนิสัยขี้ซนขี้เล่นนะคะ ชอบเดินไปนู่นไปนี่นะคะ ข้าวปุ้นนี่เป็นคนดื้อเป็นกระต่ายน้อยดื้อ ซนแล้วก็ชอบไปทุ่นไปนี่นะคะส่วนข้าวทิพย์นะคะข้าวทิพย์จะเป็นกระต่ายน้อยขี้กลัว เป็นกระต่ายน้อยขี้กลัวแล้วก็แบบ ไม่ค่อยกล้าไปนู่นไปนี่นะคะถ้ามันเจอที่ใหม่ๆอย่างข้างนอกบ้านของเรานะคะมันก็จะแบบกลัวๆไม่กล้าไปตรงไหนนะคะแต่ว่าข้าวปุ้นนี่ถ้าเจอที่ไหนนะคะก็จะเดินสำรวจทันที เพราะมันอยากรู้อยากเห็นนะคะข้าวปุ้นเนี่ยข้าวปุ้นชอบอยากรู้อยากเห็นนะ แอนเน่จะไปไหนคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็จะปล่อยกระต่ายอ้าย นี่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  นี่อีกตัวหนึ่ง นะคะ ก็นะคะสำหรับวันนี้ ก็หมดแล้วค่ะ ก็ใกล้จะมืดแล้วเห็นไหม เดี๋ยวเราพาไปดูข้างนอกนะคะ ก็อาจจะเห็นคนอยู่นะคะ เพราะว่า เขาออกมาเล่นกันข้างนอก นี่ก็เกือบจะมืดแล้วนั่นน่ะ เห็นไหม นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ลาไปก่อนนะ บาย